นี่มาแล้ว ไม่มีอะไรหรอกแก หนาแน่นไปนะบางที อุ้ยโทษค่ะ
มีระเบิดเปล่าอ่ะ
มีไปป่าสยาม
ระเบิดเปิดทาง
ผิดใช่ไหมถามไม่น่าถามใช่ไหม
ไงจ๊ะเราตีละเฉก
มาเราหนีใช่ไหม
เปล่าอย่าไปไป เนี่ยฝากขนม คุณยายไม่มาเหรอ
ถ่ายมาพร้อมกันเหรอ ก็แค่นี้เอง
มองไม่เห็นนะ อยากฟังสำเนียงของโอ้โห สำเนียง ส่งตรงมาจาก
บ๊ายบาย มันยินอย่างมากเลยอ่ะ
หนึ่งสอง
อันตรายนะมาไปก่อน ระวังนะเดี๋ยว
เฮ้ยลูกกินเอามีมะม่วงใส่นี่กินได้
นอนตายแล้ว
เสียการทางแล้วเหรอ
นอนไม่เสียหรอก
ทำไมอ่ะ
จริงแล้ว
ใหม่อ่ะ ใหม่อ่ะ
นี่ตลาดทิวมา
นาทิวมา
อะไรนะทิวอะไรพี่จับมือพี่กีหน่อยขอจับมือหน่อยค่ะ
นี่ผู้ชายกิน
โอ้ยมือด้านอ่ะ
หอมหอมไม่ล้างแล้วล่ะ
เฮ้ยขอจับมือน้อยไปป่ะขอกอดหน่อย
ได้เหรอโอ้ได้เหรอคะ
ได้ลูกกูไหม
ไม่ได้เขาหันหน้าหนี
หูเป็นอะไรไม่รู้ฟังแล้วเจ็บหู
อาการเริ่มจะเป็นหวัดเด็ก
แดงเฮ้ยนาทิวมา
ฟังกองก็เจ็บ
นาทิวไปนาทิวไปนาทิวไป
นาทิวมา
นาทิวค่ะนาทิว
ฮัลโหล